ยศหมู่เบิกกองกลางซื้อมาเซ ไอ้เหี้ย
ใครอ่ะ
ไม่มีใครเบิกให้ได้นอกจากเขาเบิกคนเดียวแต่ไม่รู้ว่าวูแบบเบิกกองกลางให้หรือเปล่า
กูบอกทีเนี้ยดีไม่โดนนะอันนี้ DW นะโดนนะกูบอกก่อนนะ
เอาพวกไอแวนแล้วพวกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามีใครบ้าง
ได้ครับแล้ว
นะ
มีเพจตำรวจมีป่ะพี่
ไม่คิดว่ามึงเท่ดีกว่า
มีแต่ว่าเดี๋ยวจะเป็นกองกลางซื้อให้อ๋อ AD ครับ AD ครับได้ปะ
อ๋อต้องไปครับใช่ไหม
เมื่อกี้กูไปประชุมแก๊งมาแม่งมี23
AD ครับแต่ว่าเพนซื้อหมอ
ซิกเพิ่งมา
ผมว่าเราไป
แต่ว่าจะเป็นเงินกองกลาง
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
เมื่อกี้ประชุมมาแล้วที่ประทำการแอดมินตัวแทนแก๊ง2คนมี23แก๊งเมื่อกี้สีสูตรกัน
23หมอ
สีเทามี4แก๊งอ่ะ
สีทับกันเลยวะ
สีเทามี4แก๊งอ่ะ
สีทับกันหมด
เล็กซีซีมันเพิ่งมามั้งเดี๋ยวมันลงสีสูตรก็น่าจะนัวกันแล้วแหละ เหมือนก่อนหน้านี้มันตีกันแต่กูมาไม่ทัน
หลบอ่ะพี่หมอ
โอนี้กับ XD อ่ะ
มา
พี่ผมว่าเราไปทำงานเดี๋ยวไฟแรงว่ะไอ้หลง
ขอดูขอดูขอไปดูขอดูขอดูหน่อย
ได้อยากลองเห็นอยากลองเจอไง
ที่เอาไปอ่ะใช้หนี้ด้วยนะ
ไม่เป็นไรเจ๊ขอบคุณครับผมเข้าใจ
นิดๆหน่อยๆ
ของเขาเจ๊เลี้ยงดู
เราที่นู่นได้ไหมล่ะถ้าจะเอา
ผมถามเนี่ยจะเอาจริงด้วยไหม
เอาอีก
เอาแล้ว
หาเราที่นู่น
เจ๊เอาให้ได้ดีอีกแล้วอันนี้ดราม่าอีกอันนี้
ซีเหรอซีเอาให้ดีเหรอ
ซีเอาให้ดี อีกแล้ว
แต่มี พอดีมีคนมาแลกของกับจ่าชักไปที่นี่แล้วก็ไปให้กูที่นู่น
แป๊บนึงนะ ปรับแป๊บนึง
ขอโทษครับขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ไม่เห็นเหมือนกันครับ
ไม่พี่ผมพูดตรงนะรถเสียงวอร์มรถไงดำ ไอ้ดำรู้ปะ รถเสียงวอร์มรถยังไงอะ
พี่ไม่รู้ป่ะ
โอ้โหอยากจะดับเข้าวอร์ตำรวจที
เขาบอกว่าตอนนี้มันปรับไม่ได้
มันเสกอาวุธยังไงว่ากูจะเอา taser
ก็เราจะไปกับเจดินหรือเปล่า
เอาไปดิพี่
เคสเลยเคสเลยเอาเคสไหน
ใช้รีวอลเวอร์
เรียบร้อย
ผมให้พี่กดเคสเลยไอ้ดำไอ้ดำไม่มีหรอ
กดเคสเฮียกูไม่ได้เป็นยศตำรวจกูเป็นยศ
เดี๋ยวเอง
มึงกับพวกมึงอ่ะดิ
อาจจะพูดแล้วบอกอะไรนะพี่
แต่ตอนบอกตำรวจอะบอกให้นั่งกัน2คนนะแต่3คนไม่ได้หรอกขำๆไม่ซีเรียส
อยากขับเซม
เดี๋ยวไปด้วยนะพี่เซลินแล้วกัน
อุ้
ยเขาไม่เห็นรถมึงไหวหรอ
ไอจะไปอ่ะหายไปไหนแล้วฮัลโหลขึ้นมาเร็ว
ไม่เขาบอกแล้วทำเคสได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
มันจอดเฮียกลางถนนนี่เฮียขวด
ไอพี่ต้องพูดว่าอะไรอ่ะวออะไรนะไอ้ดำกำลังไปอ่ะ
วอหนึ่งวอหนึ่งไอ้ไม่ใช่
ฮะ
วอหนึ่งวอเจ็ดวอคุยอะไรวะไอ้เหี้ยจำไม่ได้ว่ะ
เอ้ยโหไอ้บอก
เนี่ย
วอหนึ่งอะขอไอ้นี่ขอกำลังเสริมวอเจ็ดเรียกกำลัง
แต่ก็ไม่มีคนพูดนะ
วอเจ็ดแล้วเรียกกำลังเสริม
วอเจ็ดขอกำลังเสริม
แล้วกำลังไปต้องบอกว่าวออะไรนะ
คนข้างบนครับคนข้างบนครับ
ตำรวจคันไหนเนี่ยไอ้สองคนพอสองคนพอขอสองคันพอ
อ่ะคันไหนอ่ะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเราที่แปดสีดำเลย
คนตัวได้ไหมครับอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงครับผม
ได้ครับพี่ได้ครับ
ได้
ได้ครับ
ผบตรอสมกโทนี่ลง
ได้ครับผม
ครับ
ขออนุญาตนะครับขอโทษครับไม่ได้ควักมันขึ้นมาเอง
พี่ชื่ออะไรครับพี่ชื่ออะไรครับ
เขตล่าสุด
ผมอสมกคบทนทโทนี่ครับ
25ร่วมครับ
25ชุมครับ
ได้นะตลอด
แล้วคนตัวครับ
นี่
ครับ
เร็วๆไอ้เหี้ย
ไม่มีครับไม่มีหนึ่ง
รถเลยเขาลงมาแล้วเนี่ยเขาลงมาแล้ว
ครับ
ตำรวจใจเย็นครับตำรวจ
ไปครับเดี๋ยวผมจะได้ครับพี่ดำ
มีใครไปรับเพื่อนได้ไหม
เดี๋ยวผมเอง
โอเคครับ
ตรงวันหนึ่งให้หน่อยครับ
เอาแล้ว
รูเบน
เอาเลย
ไข่ดาว
เดี๋ยวผมจัดการเองครับอันนี้
ครับ
สองครับบ้านหัวใจเป็น C8 น้ำเงินนะคะ
อะไรของมึงอ่ะไอ้หลงไอ้หลง
นี่วะ
แล้วไอ้ควาย
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
ไอ้เหี้ยหายไปดูเลย
ไม่หลุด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 
วอง
โอ้ใจเย็นนะครับ
แล้วมันใหญ่อ่ะเพื่อน
หายไปเลยไอ้เหี้ย
GTB เมื่อกี้ที่ส่วนไป
สัตว์ออกตัวก็สะดุดแล้ว
เฮ้ยไม่เพราะเราขึ้นสะพานอยู่พี่ขึ้นสะพานอยู่แล้ว
มาเซ่มันเต่าจังวะ
C8 น้ำเงินมุ่งหน้าอยู่ป๊อปปูล่านะคะมุ่งหน้าไปแดนชมพูค่ะ
ใช่ปะ
นี่รถมันยังจูนไม่ได้ไงรถประชาชนอ่ะ
เอาบ้านยายพรแล้วตลอด
บีดำไม่กี่เหลี่ยมนะ
ขนาดนั้น
จำไว้เลย
พี่สีส้มมันคืออะไรวะสีส้มอ่ะ
ขึ้นสะพานมุ่งหน้าไปข้างโรงพยาบาลเก่านะคะ
อ่านไม่ออกไปจุดใหม่ไปพี่ไปมาละ
ลีนซี่ขอ
กลับลงฟรีเวย์นะคะว2ค่ะ
เทเซอร์ไม่เห็นเส้นด้วย
ขึ้นสะพานขวาค่ะ
อ๋อกันชูตติ้งมันสีเขียว
เอิดนะ
เนี่ยตึกข้างหน้าตึกหลงไหลเนี่ย
ตึกหลงไหลตึกหลงไหล
เหินใหญ่ค่ะ
ว25ว25วพี่ที่ไปตึกอะไรงานอะไรนะ
ว25ถูกใช่ว25
แต่มันก็ไม่ใครพูดเลยนะพี่
ข้างสอนอค่ะ
แค่พูดภาษาไทยว่ากำลังไปแค่นั้น
เออ
สะพาน
เดี๋ยวผมบอกว่าตลอดไปแล้วขึ้นไปหาตามให้
เลี้ยวขวานะ
อ๋อตลอดสมก
ก็เดี๋ยวเอาต่อมากโทนี่ตามให้
เลี้ยวขวาขึ้นกับไฮเวย์อีกรอบค่ะ
นี่ใครวะเฮียไปทำงานด้วยเหรอ
แป๊บนึงครับน้องจกอยู่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้กล่องซ่อมมีแต่แค่เหมือนจะต้อง
มันมีใครมาทัน
ลงไหลเป็นรถอะไรบ้างครับ
ตึกตรงไหนเป็น
เมื่อกี้สะดุด
สีแปดสีฟ้า
สองครับสองครับออกได้ยัง
เอ้ยมึงขับมาขิงได้ไหม
หรือจะเอาใช่ป่ะ
ยังแหละ
ขับมาขิงไอ้หลง
25ครับ
เดี๋ยวกันนี่กันรอน้องก่อน
ไม่
โอ้ย
ไปไม่แตกค่ะ
ไม่ลงมาเลยเฮ้ยตลบครับตลบ
ไอ้ดอมค่ะอันนี้พี่ตามไกลเลยอ่ะ
ไม่รู้จักวอครับ
เพื่อนใช้เพื่อนตัวเองหน่อยค่ะมีใครหลุดไหม
มีดีไหมครับมีดีไหม
ได้
รู้เป็นอย่าพูดอย่างนั้นดิไอพี่รู้สึกผิดนะ
ไม่มี
ตายก็คือเหมือนโดนจับนะบอกไว้ก่อน
ที่สลบผมพากลับสอนอแล้วนะ
พี่เล่นต่อเลยแล้วคุณ
ไม่มึงก็ปล่อยตำรวจไปคันนี้เดี๋ยวเรารอคันดำ
อันดำไปไหนแล้วพี่
โอเคคันนี้ได้ไป
อันดำไปไหนแล้วไม่รู้
นี่ผู้หญิงคนเมื่อกี้คอนเทนต์ว่ะ
เดี๋ยวจริงเขาไม่ที่นี่เขาไม่ค่อยลงบันไดกันมั้งคนแรกคนพิชัยเขาก็ไม่ลง
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาจอด
ไปแล้วหนึ่งกล่องไปแล้วเนี่ยไปแล้วหนึ่งล้อ
ฮัลโหลครับ
กู้หน้าค่ะ
ระยะห่างรักษา
แต่ว่าใจเย็นนะคะพี่ผู้ชมนะ
เฮ้ย
ไงนะคะพี่เจสิ
กูซ้ำอีกอย่างเลยซ่อมเว้ยซ่อมเลย
เออทำบอย
ใจเย็นใจเย็นนะครับ
คุณอุ่นใจ
ผมอยากรู้ว่าไอ้กล่องซ่อมประชาชนมันหาซื้อจากไหน
ครับ อุ่นใจไปกับใครเอ่ย
ครับ
พี่จากช่างใช่ครับ
ใ
เท่าไหร่
ทำไมเยอะจัง
ไม่แน่ใจครับ
เขานั่งคู่กับคุณอินชอนหรือเปล่า
1,500 1,500พี่
ไม่เป็นไร
ใช่เมื่อกี้เขาแจ้งแล้วค่ะว่าไปกับอินชอน
งานดีไหมครับ
ไม่ครับถามชื่อให้ชัวร์
พี่หลงเขาไปหน่อยดิ
ลงไหลเมื่อกี้มีใครบ้างที่ไปอ่ะผมทำคดีคนสลบ
ไป
แตกหนึ่ง
มีผมมี
ใครไม่
ลงไหลครับ
เลยนะครับอย่าแย่ง
มาก่อนตอนนี้ครับ
ลงล่างเอ้ยเดี๋ยวผมไปชั้นสอง
ไอ้เหี้ยลงทางล่างอ๋อดัก
ดัก
เป็นงานเป็นงานเขาเรียกเป็นงานเป็นงาน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ชนแน่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
คือจะวัดใช่ไหม
อย่าจะไปก็ไป
เขาลงล่าง
เราไม่รู้ว่ามันลงข้างล่างข้างบนไง
มันเดายากเว้ยพี่
ไม่แต่มึงความทำไมหรอกเหรอเนี่ย
ห้องน้ำเป็นรถอะไรครับ
ปล่อยเคสปล่อยเคสเอ้ยข้างล่างโดนแล้วมั้งพี่
ไอ้18ลง
ไปคนเดียวคนเดียวพี่
น้ำเงินค่ะยาวหน้าตึกปูนค่ะ
ปสองครับ
สองครับ
นู่นซ้ายนู่น
แซมแรมได้บ้างครับ
แซมเลยเหรอ
ไปทางตึก24ค่ะ
เสียงอะไรเมื่อกี้
ปสองครับพี่
บอกว่าไม่ใช่แล้ววะ
รถสัญชาปะ
รถคนละเทียเพื่อน
ชื่อรถปะ
คาอยู่เลย
ใช่ปะชื่อรถปะ
อยู่ทางรถไฟ
18น้ำเงินตรงยาวแลนแดงค่ะ
ครับ
ท้ายหายไปไหนวะเนี่ย
ตอนนี้
ได้เบา
ไม่ไหวแล้วครับ
เออซ่อมไหมจะได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนรถระหว่างรอเขาเนี่ยมึงก็เอาแต่ตึกนี้เนอะนี่
เฮ้ยมันจกแน่จกแน่คันดำพี่คันดำจกแน่มันจกแน่มันจกแน่มันยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นแต่ยังไม่ขึ้น
ก็รอ
มันจกแน่มันจกแน่
จกแน่จกแน่
18
ซ่อมรถรอเลย
รถรอเลยพี่ซ่อมรถรอเลย
เขียวนั่นกี่คันวะน่ะ
จบแล้ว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 
จบแล้วจบแล้ว
แบบผ่าน6 คัน
เวเข้าเมือง
เออพี่ซ่อมเลยพี่ซ่อมเลยทำเลย
ทางไปแลนแดงครับ
เชื่อกูป่ะเดี๋ยวมันออกเหมือนเดิม
ตรงไป
เหมือนเดิมแล้วมึงจะคว่ำเหมือนเดิมหรือเปล่า
เดิมเดิม
ไม่
ค่ะเจอ
ตอนรอมีใครเอาศพมาสอนอป่ะคะ
อ๋อพิกเซล
พี่แมทเอาไปครับ
เออแมทศพมันลงมาอยู่ข้างล่าง
ไปทาง
ไม่เหลืองครับ
ดี
เมื่อกี้ลื่นสองรอบนะ
วนอยู่แถวแลนแดงนะคะ18น้ำเงิน
วอร์มพี่
ฝากพาเขาขึ้นมาหน่อย
18น้ำเงินอยู่แลนแดง
ตรงยาวแลนเขียวค่ะ
กดดันเปิดวอลกดดันต้องลงมาแล้ว
เดี๋ยว
ไม่ได้อะ
อาลำสอง
ซ้ายหลังซ้ายหน้าใช่ไหม
แล้วใช่
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวผมอันนี้ให้
แต่
ไปหนุ่มไปลงไปหนุ่ม
ไอ้เกินหรือเปล่า
ซ่อมไหม
ฮัลโหล
คนเดิม
เหมือนจะไม่ซ่อมนะ
ไม่ซ่อมหรอ
ต้องฟรีเว
ไปหนุ่มไป
เขาไม่ตอบ
โอเคครับไม่ตอบก็เอาเลย
ไม่มีอีกแล้ว
อุ้ยตัวเด้ง
รอดูดิ
เหลือคู่
ไปไหนอ่ะนี่อยู่นี่อยู่นี่
น้ำเงิน
ตอนนั้นแวนมามันขับรถอะไรวะ
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
หน้านะพี
นี่ดักหน้าเฮ้ยมันเปลี่ยนลายวะ
มันไม่อย่างแรงอะ
ยังอ่ะ
เฮ้ยไม่ยากพี่
เปลี่ยนลายเปลี่ยนลายเปลี่ยน
ถ้าผมยิงเลยป่ะ
เอาเลยเดี๋ยวนะนั่น
เอายิงแล้วถึงแล้วถึงแล้วยิงแล้ว
แปดน้ำเงินลงไหลวอ20ค่ะ
20 สองครับสามสอง
สองครับ
ไม่ต่อยเอาไม่ต่อย
เฮ้ย
ไปก่อน
เฮ้ยยังไม่
โดนแม็กโดนแม็กโดนแม็กพี่เอาอีกแล้ว
เขาอยู่ไหนแล้ว
สามแยก
ผู้หญิงที่สลบเมื่อกี้
อ้าวพี่ไม่เห็นศพอ่ะพี่แมท
ไม่เห็นก็เมื่อกี้พีทบอกพีทเห็นไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
นี่ไงนี่ไง
ตามลายติด
รีเจนซี่รีเจนซี่อยู่ไหมครับ
เฮ้ย
มาไล่เคส
เอาอีกแล้วเราไม่เคยตรวจมันไปให้
โลซาเช่กับเนเวอร์เนเวอร์นะครับ
ไปแล้วพี่มันขึ้นไปแล้วพี่
ขึ้นสะพานขึ้นสะพานขึ้นสะพาน
ไหน โอเค
ต้องแลนด์มินครับ
มันลงข้างล่างป่าวะ
ขึ้นไปแล้วพี่มันขึ้นไปแล้ว
ล็อกมือเข้ามา
เหมือนขับรถกระป๋องอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้
เวลามัน
แถวแลนด์รถไป
มันลงไม่ดีอ่ะมันในนี่เลยเว้ยรถมันคว่ำเลยเว้ยคันเนี้ย
กูเคยลองอยู่
เริ่มมีเสียงตอนหายใจ
ผบตรโทนี่เอาดิ
ไม่ให้เคสให้เคสให้เคส
เฮ้ยพี่โอ้โหเคสนอกเมืองเลยไกล
ตึกเดิม
โหลผู้หญิงเขาตกมาสลบมีของไหมพี่
กำลังเช็คครับแป๊บนึง
ขับผมแดงมาเยอะไงเฮียไม่ชินธรรมดาไอ้ที่นั่นหลุดมือไปสองรอบนะถ้ามันทำ YouTube ถึงไปอยู่ในไฮไลท์มันแน่
นะครับ มีปูนถุงหนึ่งอีชอน
เด้งทีละ2,500
3,000เลยเหรอวะนั่งเรียนตำรวจ ขึ้นปะใครเช็คอ่ะ
ค่าเงินนี่มันสูงกูเป็นแอดมินกูยังได้แล้วกว่านั้นเรียนตำรวจเลยเนี่ย
ไม่โอ้โหพี่ดูดิดูดิพี่ดูดิเรียวเซนเรียวเซน
คนจับได้ยังครับ
ไม่ล็อกนะ
ที่อะไร
ฝากขึ้นรถผมหน่อย
ไม่ผมไม่ได้หมายถึงไอ้คนที่นั่งนะหมายถึงไอ้ที่หลงเป็นที่อะไรโทษที
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คนเยอะนะครับ
แก๊งใหญ่จริงแก๊งนี้แก๊งใหญ่จริงครับ
อะไรนะครับ
ลงล่างหัวลงล่าง C8 แบบขาว
เล่น airdrop ครับ
อ๋อ airdrop
ใช่ครับ
ดอก
อันชื่อแก๊งว่าอะไรครับ
น้ำเคสไอ้อิเล็กทรอนิกส์เดี๋ยวเซนคนไปไหนแล้ว
เดี๋ยวเซ
ขวาซ้ายหนีไปครับวิ่งไปทางขวามือ
ผมจับได้คนหนึ่งแล้วมันเขามีแค่สองคนใช่ไหมหรือว่ากี่คน
ไปไหนแล้วอ่ะ
ติดนอนติดไหมคะ
เออนี่เลยครับแวะช็อตแวะช็อตแวะช็อตแวะ
คุณตำรวจสองทางสอง
ที่นี่เฮ้ยมึงขับมาเยอะเยอะอีกแล้วไอ้สัตว์
มิว
ได้แล้ว
ฝากเฝ้ารถผมหน่อยครับ
มึงขับมาเยอะเยอะมึงไอ้หลง
มันจะไปจกอีกแล้วพี่
มันมาที่เดิมมันลูปเดิมเลยมันลูปเดิมเลยเนี่ย
ลืมล็อกรถเลย
อ่ะมึงให้มันจกดิมันอยากจกอ่ะ
วนกันวนกันวนให้มันเข้าไปก่อน
มุ่งหน้าไปทางไหนคะพี่มิว
ที่นี่ไม่มีจกแคปเปล่าวะ
มึงดู
มี
มึงดูที่นี่ดิไอ้เหี้ยปูนแม่งถุงละ2
เฮ้ยหลงหลงหลง
ขายออกไอ้เหี้ย
น้ำทำใส่ตุ๊กแกแต่ไม่ใส่นะอยู่ล้างน้ำเหมือนเดิม
ขายกันแพงจัดไอ้เหี้ย
ครับใช่ครับ
ราคาโคตร
พี่บอกว่า
มาขายที่นี่ได้
ใครบ้างนะครับหน่อย
มึงจะบ้าเหรอ
9ป4ครับ
อุ้ย48อีกแล้ว
มีแต่
รวยเนาะที่นี่
หน้าซ้ายหลังขวา
เอาเลยครับขึ้นไม้หนึ่งเลยครับ
ค่ะ
เอาเลยครับ
ตาม
หนูพี่จ๋าเขาขับคนเดียวนะ
หลังซ้ายหน้าขวา
เจ๊ยังตึงอะหน้าซ้ายหลังขวาหลังซ้ายหน้าขวา
คนที่จับได้คนนั้นเขาเป็นคน
ดับรถดับ
ขับครับ
ดับ
อีชอนก็อุ่นใจด้วยใช่ป่ะเมื่อกี้
ไต่แน่เลยว่ะ
โอ้ยลงมาพี่
เมื่อกี้รถเช่ใครนะครับ
นี่ไงดักนี่ไงใจเย็นดิครับ
มันไต่ไม่ได้พี่มันไต่ไม่ได้มันไต่ตามไม่ได้
ไต่ไม่ได้รถ
ไต่ไม่ได้พี่เราไต่ไม่ได้พี่
จัดเลยเหรอคันเนี้ย
โอ้โหไต่ไม่ได้พี่
20ครับวันนี้
มันไต่ได้บางไต่อ่ะมันต้องกระแทกแรงอ่ะ
ไม้หนึ่งมึงตามมาแล้วนะ
อ่ะพี่ไปนั่นไหมพี่ไปตึกไหนพี่
เปลี่ยนนี่เปลี่ยนเคสละ
นี่คือความสุขของประชาชนที่มันก็อย่างเงี้ย
ได้คันเดิมมั้ง
คันฟ้าป่ะเพราะว่า
ผมจะพังแล้วพี่ เอาเลย
ครับผม
บัมเลย
เห็นไหมคันดำอ่ะ
เอาหลังแตกแล้วนะทีแปดขาวอะ
บอกพี่บอก
อันหน้าซ้ายหน้ารถเดียวครับ
พี่เล่นเลยพี่เล่นเลยเรื่องผมจะพังวะ
ไอ้ตอนนั้นขับรถอะไรอะตอนนั้นอ่ะผมอยากรู้อ่ะ
ปืนอยู่ไหนแล้วครับ
ตึกปืน
เราจะได้สักเคสป่ะวันนี้
แตก
ไหลเป็นสีแปดสีดำครับ
หมดเหมือนจะหมด
ครับอยู่ตรงไหน
ตัวเจ็ดตึก
ไอ้สัตว์
ตึกแรกอะครับตึกปีนนะครับ
ไอ้อสมกรอไปตามดิ
จากอะไรแม่งช้าตลอดแม่งช้าตลอด
หมดแล้วหมดแล้วยิง
พี่คันเดียว
เลยพี่
ไอ้แม่งช้าตลอด
ค่ะทำไมไม่ใส่แท็กโพลิสคะ
ช้าตลอดช้าตลอด
เออ
ดีละ
เหี้ยแม่งมาจบไป3 รอบนี่10,000แล้วนะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ถูกละ3,000อะไรเนี่ย
เป็น GTB แดง
ขายออกที่เนี่ย
เออก็โหดอ่ะ
ไปเปลี่ยนลาย
เฮ้ยไม่ต้องโลกไม่ต้องโลก
พูดเบาๆหน่อยสมพรน้ำหมากกระจาย
ไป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 
คุณไม่ใส่แท็กนะคะคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ครับเรียบร้อยแตกหนึ่งแน่
รอบนี้เพื่อนกูไม่ความ
แน่
เปิดโอเวอร์ครับ GTB แดง
มันใกล้อยู่วะ
วาบนะระวังนะตำรวจ
เสียง taser เปลี่ยนยางแตกเลยวะ
โอ้พี่มันใกล้จริง
ขึ้นครับ
เต้น taser อยู่
เออไป
แตกเด้นี่ไงนี่ไง DOV เอาให้อยู่แล้วเด้ไปแล้ว1 เม็ด
แล้วเริ่มแล้วเริ่มเหงื่อมือออกเหงื่อมือออก
โดนแล้วเฮ้ยจะจอล้อขวา
ไป
นี่ไง
ไปไป
ขึ้นทางสะพานลงเหล็กครับ
โดนแล้วแม่งโดนแล้วแม่งโดนแล้วแม่งเสียหน้าละนี่คือกู
หน้าหน้าตายตายไปดิ
เอาไปอีกเม็ดเอาไปอีกเม็ด
คนตกครับ
มอบเถอะ
ไปไปเหลือหนึ่ง
ครับสปอตล่าสุด
ต้องมาครับต้องมาต้องมาต้องมา
พี่แดงกับพี่ไปไหนแล้ว
แต่แบบยังไว
ครับพี่มุ่งหน้าไปบ้านแกงครับ
รอบนี้อัดจริง
จิ้วจิ้วจิ้ว
ไปเลยเหลือง
หลอดครับ
เย็ดเค
จีพีแดงยังอยู่ไหม
ขึ้นสายไป
อ๋อเจละ
มีแก๊งป่ะอยู่แก๊งอะไรครับ
ไม่มีครับ
รวยจังนะครับขับที 8แล้ว
ลงไปตรงสะพานและเหลือง
เจอครับเจอ
ไม่แต่คุณจบ
ปูล่า25ครับ
ปูนตึกผมนะอันนี้ต้องมี
ตึกลงไหล
ค่าเช่านะ
เมื่อหนึ่งครับ
เปิดระบบโจรเลยไปให้โค้งหนึ่งค่อยยิงให้โค้งหนึ่งค่อยยิง
แตก
เอาแต่ทางตรงยาวยิงแม่งเลย
โอ้โหจะตามทันยังไงให้ทันนะ
โอ้ยเชี่ย
มันแรงจังวะ
แปลก
มันครึ่งหลอดจริงว่ะเมื่อกี้
เขาซ่อมเขาซ่อม
ได้อยู่พี่
กอง
ขับทางตรงเดียวมันก็หลุดเลยแล้วเนี่ยเจอมาเซีย
เอาอะไรอ่ะ
มึงก็เล่นก่อนนี้เลยดิ
สเปคมันไม่ได้เหมือนมาเซที่นู่นไหม
ตีนเหยียบทะลุพื้นแล้วผมว่าเฮียหลงอ่ะ
ดูดิโอ้ยมีC8ที่นี่คือก๊อตป่ะไม่ต้องมุมแดงหรอก
เฮ้ยแต่เดี๋ยวคืนนี้แฮนดิ้งลงแล้ว
โอ๊ย
ไหนบอกตายไม่ได้โอเค
ไม่ได้ต่ายไม่ได้ต่ายพี่ไม่ได้ต่ายไม่ได้ต่ายไม่ได้ต่าย
พลาด
เฮ้ย
ลงมา
มันถึงพี่ลง
ครับลงล่างลงล่างลงกลางครับ
ไปดักได้
ไม่นะครับ
ไม่
ไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวไม่ตรงไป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 
ขึ้นสะพานขวา
ตรงไปตรงไปนี่นะเอาไม่
พี่พอให้หน่อยนะ
ขึ้นสะพานพระแปดพี่
ที่แปดดำตึกเตี้ย
แน่เลยรถมันแรงไว้ปลายอ่ะ
เอ้ยไม่ไม่บอกว่าลงมาล่างลงมาล่างพี่ลงล่าง
เขาว่าใครจะแซงเลยเดี๋ยวเว้นชนวะ
ดูเนี่ยหน่อยดิถามเขาหน่อยดิพี่ไม่ได้อยู่ในวอเขาวนไปทางไหน
ผมดูมีที่แบบอยู่ซ้ายซ้าย
ดักล่าง
คว่ำอ่ะพี่คว่ำแล้วพี่
คว่ำรถก็คว่ำ
แล้วตรงไปพี่ตรงจ้า
อุ้ยพาไปตรงพาไปตรง
เหมือนจะลงไปคูน้ำนะ
ลง
ไม่ใช่หัวฟ้า
ลงรางรถไฟครับ
อยู่รางรถไฟอยู่รางรถไฟ GTB แดง
ต้องรอค่ะเมื่อกี้ GTB เทาที่จับได้ตรงรางน้ำ
มีพี่มิวพี่มิวพี่เวนแล้วก็พี่เบคแล้วก็เจแคนดี้
มึงขึ้นกูรู้เลยกูว่าติด
120 120ทางบกใช่ไหม
ใช่ครับ
GTB แดง120
มาทั้งบกเหมือนเดิมแค่เราเปลี่ยนเป็น electric
เฮ้ยน้อยน้อยรอบนี้ได้กล่องหนึ่งเว้ย
โอเค
พัฒนา
อีกคันที่มาช่วยอะค่ะ
ไป
สปอยเลอร์ค่ะ
ลงลายครับ
แคปเปอร์เปล่า
ใช่ผมไม่ใช่ผม
พีทปล่อยที
ไม่แท็กนะครับแค่นั้นแหละ
ปล่อยที
อีกแล้วเหรอตึกนี้แล้วเหรอเฮ้ยรอบนี้เอาดิ
ไปก่อน
หลายกองปะใช่ป่ะนะไอ้หลงตึกเดี๋ยวมันมี
แมทว่าไงนะ
ตรงรางน้ำอะค่ะที่จมน้ำอะมีรถใครคันหนึ่ง
มึงซ่อมรถก่อนไหม
อ๋อไม่ใช่ผมครับ
แหละ
ขึ้นหลอดแล้ว
GTB แดง GP แดงมีพี่มิวเจแคนดี้แล้วก็เวแล้วก็พี่เบก้านะ
สองครับ